เฮ้ยเพื่อน พรุ่งนี้ครูเขาจะพาเราไปทัศนศึกษาด้วยนะเองรู้ไหมไม่สิไปเข้าค่ายลูกเสือเออใช่เข้าค่ายลูกเสืออะไร โอ้มันดีมากเลย โอเคทางนั้นตัดพรุ่งนี้เลยก่อนครับทุกคนเราตัดพรุ่งนี้กันเลย มาไปกันเลยแกพื้นกู เนี่ยเด้อ
มันนี่ไปเลย
ไปกันเลย
ไม่เสีย
เย้เอ๊ะ รถรถน่าจะได้รับความ มานะครับ ทุกคนฮะนี่คือเคล็ดลับฮะถ้าคุณจะให้รถมันขับได้ดีขึ้นและแข็งแรงขึ้นก็เอารถมาต่อกันได้นะ นี่คือคือ spoil เคล็ดลับเฉยๆนี่โอเคเพื่อนกระจกรถแตกเพราะความเร็วจะสูงเกินไป ถ้ารวมกันแต่คือน้ำได้สตาร์ก็เป็นวาน เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งพังรถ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 เอ้ย เอิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งสิ้นนะฮะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ take สองออเลยละ โอ้ยโดนสุด อ้า take two take two take two ฮะเอาใหม่ โอเคไปกันเลยฮะเดี๋ยวเป็นนะฮะขอปรับไปก่อนโอ้ยรถมันนั่งโคตรแม่โคตรห่วยแตกเลยเอออะไร คือว่าเราก็ไปเข้าค่ายเนาะ
แบบว่า
รถแม่งไม่มีแรงขับเคลื่อนร้อยห้าสิบ
แล้วตอนที่เดินแล้วบอกกล้าไป
ร้อยห้าสิบดูพอพอ โอเคตอนนี้เราเร็วพอ
แล้วอะไร
แล้วทีนี้นั่งได้แค่สองคนฮะ ดูฮะจะถึงตอนไหนไม่นั่งได้ห้าคนอะ เราจะไปถึงตอนไหนฮะอีกประมาณสองชั่วโมงอะนะหลาน ครับ เพื่อนไอ้คิดว่าเราจะไปได้กินข้าวเช้าวันแรกกับใครอะอ๋อ พอมั้ง อ่าก็ถ้าเป็นขับไปดีมากนะ แต่ว่ามันคงจะอันนั้นมากเลยแหละ ไปกันต่ออาลุง ถึงแล้วก็ถึงแล้วเตรียมตัวเตรียมตัว
ไม่เป็นไร เออ
ถึงแล้วนะ ตัดภาพไปอีกที ทุกคนนะฮะ เราต้องรีบเดิน